หนังสือเสียงนิยายจีนเรื่องกระบี่จงมาประพันธ์โดยเฟิงฮั่วซี่จูโหลัดดาอนันต์ผู้แปลหนังสือเสียงโดยลุงทีอินซีเหมัน บทที่ 41 ฝึกหมัด กลางดึกสงัดซ่งจางจิ้งกลับมาจวนผู้ตรวจการเพียงลำพังเด็กหนุ่มซ่งจีซินกลับไปยังตรอกหนีผิงที่เป็นดังรังสุนัขเรียบร้อยแล้วสำหรับเรื่องนี้ชายหนุ่มไม่ได้บังคับในฐานะที่เป็นแม่ทัพใหญ่ผู้ควบคุมกองทัพคลุกคลีอยู่กับสนามรบมานานหลายปีต่อให้อยู่ท่ามกลางภูเขาศพทะเลเลือดก็ยังสามารถนอนกลนเสียงดังซ่งจางจิ้งจึงไม่รู้สึกผิดกับหลานที่ถูกเลี้ยงดูมาอย่างปล่อยปละละเลยไม่สอดคล้องกับสถานะอันสูงส่งของตัวเขาเองคนนั้นสักเท่าไหร่การที่อีกฝ่ายมีชีวิตรอดกลับไปถึงเมืองหลวงต้าหลีได้ก็นับว่าไม่เลวแล้ว ผู้ดูแลจวนวัยชราคอยอยู่ที่หน้าประตูในมือถือโคมไฟ ซ่งจางจิ้ง ก้าวข้ามธรณีประตูของประตูด้านข้างที่เปิดอ้าแค่บานเดียวมาก่อน เมื่อเดินก้าวยาวๆไปข้างหน้าถึงพูดว่าไม่ต้องนำทาง ผู้ดูแลวัยชราพยักหน้ารับชะลอฝีเท้าแล้วจึงจากไปอย่างเงียบเชียบ จวนผู้ตรวจการบนถนนฝูลุ่ยหลังนี้ไม่ได้สร้างหรูหรามากนักพื้นที่เทียบกับบ้านของตระกูลหลูและตระกูลหลี่ไม่ได้ด้วยซ้ำผู้ตรวจการเตาเผามังกรคนก่อนใช้ชีวิตอยู่อย่างขัดสนพวกครอบครัวใหญ่ของเมืองก็ไม่รู้สึกว่ามีอะไรเหมาะสมตรงไหน แต่ซ่งจางจิ้ง กลับไม่เหมือนกันน้องชายร่วมมารดาของจักรพรรดิต้าหลีองค์ปัจจุบันได้สร้างคุณูปการบุกเบิกดินแดนอันใหญ่หลวงสำยังเป็นปรมาจารย์วิถีแห่งการต่อสู้อันดับต้นๆของแจกันสมบัติทวีบุรพา การมาถึงของเขาก็เหมือนมังกรตัวหนึ่งที่เคยแหวกว่ายในมหานทีบุกเข้ามาในทะเลสาบเล็กๆเหล่างูในท้องถิ่นอาจจะไม่ถึงขั้นหวาดกลัวจนตัวสั่นแต่เมื่อเผชิญหน้ากับคนอย่างซ่งจางจิ้ง ไม่ว่าใครก็ต้องปฏิบัติด้วยความนอบน้อมระมัดระวังอย่างที่ควรจะเป็น ตอนที่ซ่งจางจิ้งเดินผ่านลานบ้านขนาดเล็กเห็นว่ายังมีคนนั่งอ่านหนังสืออยู่ในห้องถ้านั่งตัวตรงเรียบร้อยแม้จะอยู่เพียงลำพังก็ยังคงสำรวมดังเดิมไม่เสียแรงที่เป็นสุภาพชน ผู้มีคุณสมบัติผู้ดี ชายแขนเสื้อของซ่งจางจิ้งพลิ้วสะบัดก้าวเดินเร็วๆเข้าไปหามุมปากยกยิ้มเหยียดหยามในอดีตมีเด็กหนุ่มคนหนึ่งเล่าเรียนอยู่ในสำนักศึกษากวานหูฝีมือเขียนพู่กันของเขาเลิศล้ำจนชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วล่าจึงถูกจักรพรรดิแคว้นหนันเว่ยเรียกตัวเข้าวังให้คอยเขียนพระราชโองการอยู่ในตำหนักปีก ยามหิมะตกในช่วงอากาศที่หนาวที่สุดของฤดูหนาวพู่กันแข็งจนเขียนไม่ได้จักรพรรดิก็จะออกคำสั่งให้นางกำนัล10 กว่าคนปรนนิบัติขนาบซ้ายขวาเพื่อป้องกันพู่กันจากลมหนาวให้แก่คนผู้นี้ เรื่องนี้แพร่สะพัดไปทั่ว แจกันสมบัติทวีบุรพาอย่างรวดเร็วกลายมาเป็นเรื่องที่ผู้คนกล่าวขวัญถึง เพียงแต่ไม่มีใครครุ่นคิดให้ลึกซึ้งวังหลวงมีการป้องกันแน่นหนาเพียงใดฮ่องเต้ไม่พูดขุนนางไม่พูดเหล่าสนมไม่พูดแล้วพวกชาวบ้านจะรู้กันได้อย่างไร เดินอยู่ทางเล็กๆที่มืดมิดจู่ๆสร้างจริงจิ้งก็หัวเราะเสียงดังกังวาน ซ่งจีซินสวมอาภรณ์สะอาดสะอ้าน กลับมาถึงตรอกหนีผิงประตูบ้านไม่ได้ลงกลอน เมื่อผลักประตูเข้าไปจึงเห็นว่าสาวใช้จื้อกุย นั่งอยู่บนเก้าอี้ตัวหนึ่งในห้องโถงหลัง ดวงตาปิดสนิท ศีรษะค่อยๆเอนไปด้านข้างเมื่อเอนไปได้องศาหนึ่งนางก็กลับมานั่งตัวตรงจากนั้นศีรษะก็เริ่มเอนอีกครั้งดูท่าเด็กสาวคงจะเหนื่อยมากจริงๆซ่งจีซินโน้มตัวลงเขย่าไหล่ของนางเบาๆเรียกเสียงอ่อนโยน จื้อกุย จื้อกุยตื่นเถอะรีบกลับไปนอนในห้องของตัวเองระวังจะหนาวจนตัวแข็งเด็กสาวที่ยังสลึมสลือขยี้ตาพูดเสียงงัวเงียคุณชายทำไมเพิ่งกลับมาเอาป่านนี้ล่ะ ซ่งจีซินยิ้ม ไม่ไปที่สะพานนั่นมารอบหนึ่งระยะทางค่อนข้างไกลเลยกลับมาดึก จื้อกุยเห็นเสื้อผ้าแปลกตาบนกายของซ่งจีซินก็กล่าวด้วยน้ำเสียงตะลึงเอ๊ะ ทำไมคุณชายถึงเปลี่ยนชุดล่ะ ซ่งจีซินไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้ ไม่พูดเรื่องนี้ดีกว่า ให้เจ้ายืมอักขรานุกรมภูมิศาสตร์ท้องถิ่นไปแล้วเจ้าอ่านเป็นอย่างไรบ้างอยากให้ข้าสอนหรือไม่เด็กสาวส่ายหน้าไม่ต้องหรอก ซ่งจีซินกลับไปที่ห้องของตัวเองในห้องมืดสนิทเขาถอดชุดคลุมด้านนอกออกสลัดรองเท้าหุ้มเข่าทิ้งลูบคลำไปบนเตียงพลางก็พึมพำกับตัวเองหวังจูหวังจูที่แท้ก็เป็นอย่างนี้นี่เองจื้อกุยกลับไปที่ยังห้องของตัวเองดับไฟเข้านอนขดร่างอยู่ในผ้าห่มขยับปากเคี้ยวดังแจ๊บแจ๊บเหมือนกำลังขโมยกินอะไรบางอย่างสุดท้ายนางก็ยังถึงขั้นเรอออกมาหนึ่งทีแม้ว่าหลิวเซียนหยางที่อยู่ในร้านตีเหล็กจะยังไม่ถูกอาจารย์รวน รับเข้าเป็นศิษย์อย่างเป็นทางการแต่ใครก็มองออกว่าอาจารย์รวน ให้ความสำคัญกับเด็กหนุ่มร่างกายสูงใหญ่คนนี้มาก หาไม่แล้วก็คงจะไม่สอนเขาหลอมและตีกระบี่ด้วยตัวเองห้องหลอมกระบี่ที่เรียงกันเป็นตับนั้นจนถึงตอนนี้ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะสามารถเข้าไปได้ขณะที่กำลังจะพักกลางวันมีเด็กหนุ่มที่เป็นช่างปั้นของเตาเผาคนหนึ่งวิ่งมาหยุดอยู่ตรงหน้าหลิวเซียนหยางบอกว่ามีคนมาหาเขาเด็กหนุ่มทำยักคิ้วหลิวตาพูดด้วยน้ำเสียงมีเล่ห์ในว่ามีหญิงหน้าตางดงามคนหนึ่งที่สวยยิ่งกว่าพวกฮูหยินในตรอกฝูลุยมาหาหลิวเซียนหยางหลิวเซียนหยางเดินไปพร้อมกับเขาพลางก็พูดคุยเล่นหัวกันไปด้วยแต่อันที่จริงหัวใจของเขากลับหนักอึ้งแล้วก็เป็นดังคาดข้างบ่อน้ำบ่อหนึ่งมีสตรีที่แต่งงานแล้วเรือนกายสูงโปร่งคนหนึ่งยืนอยู่เหล่าชายฉกรรจ์ที่กำลังขุดบ่อขุดดินอยู่รอบๆคึกคัก จึงตั้งใจทำงานกันอย่างฮึกเหิม เป็นอย่างที่ซ่งจีซินเคยดูถูกเอาไว้หลิวเซียนหยางคือแมลงสาบวงเล็บเป็นคำเปรียบเปรยว่าเป็นพวกบ้านนอกคอกนาไม่เคยเห็นโลกกว้างตัวหนึ่งจริงๆแต่การจะดูว่าหญิงสาวสวยหรือไม่นั้น ก็ไม่ได้เกี่ยวกับว่าเคยเรียนหนังสือหรือรู้จักตัวอักษรสักเท่าไหร่บางทีเด็กหนุ่มร่างสูงใหญ่อาจไม่รู้ว่าในคำว่าสวยที่สุดกันแบบกว้างๆนั้นอันที่จริงยังมีคำอีกคำหนึ่งที่เรียกว่านางงามหยาดเยิ้มโดยเฉพาะความหยาดเยิ้มในความเรียบร้อยที่ยิ่งเขย่าคลอนจิตใจคนได้เป็นอย่างดีคำว่าหยาดเยิ้มนี้หากแยกตัวอักษรออกมาเดิมทีจะมีความหมายว่าสาวงามในภาพวาดหูหยินตรงหน้าที่ไม่ทราบชื่อแท้และมีที่มาคนนี้มีคิ้วเรียวยาวดุจหนวดผีเสื้อหน้าผากคล้ายจักจั่นทั้งกว้างและเหลี่ยมได้รูปเรียบลื่นอิ่มเอิบวันนี้นางมาที่นี่คนเดียวไม่ได้มีท่าทีว่าจะซักไซเอาความแล้วก็ไม่เหมือนว่าจะอาศัยอำนาจบาตรใหญ่รังแกคนอื่นหลิวเซียนหยางจึงพอจะโล่งใจได้บ้าง เพียงแต่ว่าหูหยินที่มีฐานะสูงศักดิ์ร่ำรวยคนนี้จะหน้าตาดีมากข้อนี้หลิวเซียนหยางไม่ปฏิเสธหากเป็นอดีตไม่ว่าเมื่อเจอกันบนถนนเขาอาจจะพูดแซวสักสองสามคำแต่นี่ไม่ได้หมายความว่าหลิวเซียนหยางจะหวั่นไหวเพราะผู้หญิงที่อยู่ในใจของเด็กหนุ่มร่างสูงใหญ่เมื่อก่อนคือสาวใช้ตรอกหนีผิงตอนนี้ยังใช่วันหน้าก็ยังใช่ หลิวเซียนหยางพาฮูหยินหน้าตางดงามเดินไปทางทานน้ำพูดยืนกรานหนักแน่นฮูหยินหากท่านคิดจะพูดโน้มน้าวให้ข้าขายสมบัติสืบทอดของตระกูลชิ้นนั้นให้แก่พวกเจ้า ข้าว่าฮูหยินไม่ต้องพูดจะดีกว่าสตรีผู้ออกเรือนแล้วยิ้มหวาน อย่าเพิ่งรีบร้อนปฏิเสธให้ข้าได้บอกเจ้าถึงข้อดีข้อเสียก่อนแล้วเจ้าค่อยตัดสินใจเด็กหนุ่มร่างสูงใหญ่ยังคงหน้าไม่เปลี่ยนสีแซงทำเป็นผ่อนคลายแต่แท้จริงแล้วหัวใจกลับดิ่งวูบลงเหวในชั่วพริบตาห่างออกไปไกลเด็กสาวนั่งอยู่บนธรณีประตูห้องหลอมกระบี่ห้องหนึ่งในมือถือถ้วยข้าวหนึ่งถ้วยข้าวสวยพูนขึ้นสูงเหมือนยอดเขาทั้งยังล้นออกมาขอบถ้วยนางกำลังสวาปามอย่างอร็ดอร่อยหลังจากกินยอดเขาหมดแล้วได้เห็นเนื้อตุ๋นพะโล้ที่นางซ่อนไว้ด้านในสมใจปรารถนาร่างทั้งร่างของนางก็เปล่งประกายแห่งความสุขแอบหมุนตัวหันหลังให้กับชายที่นั่งอยู่อีกด้านหนึ่งของธรณีประตูซึ่งกำลังเคี้ยวอาหารอย่างเชื่องช้าถามว่า ท่านพ่อจะไม่สนใจฮูหยินต่างถิ่นคนนั้นหน่อยหรือชายวัยกลางคนพูดงึมงำด้วยความหงุดหงิดไม่สน เด็กสาวชุดเขียวยังคงกล่าวอย่างกังวลวันหน้าเขาต้องกลายมาเป็นลูกศิษย์ใหญ่คนแรกของท่านท่านไม่กลัวเขาจะเดินออกจากเส้นทางหรือ ชายวัยกลางคนตอบเสียงเรียบ นั่นก็แสดงว่าเด็กคนนั้นไม่มีโชคเด็กสาวยังคงสงสัยท่านพ่อท่านจะไม่เสียดายหรือยกตัวอย่างเช่นนางพอได้เห็นขนมในร้านที่ทั้งอร่อยทั้งสวยงามหากในกระเป๋าไม่มีเงินก็ยังพอทำเนาแต่ถ้ามีเงินแล้วซื้อมา ผลกลับกลายเป็นว่าทำหล่นพื้นยังไม่ทันระวังถ้าอย่างนั้นก็สมควรถูกฟ้าผ่าอย่างแท้จริง ชายวัยกลางคนตอบไม่ตรงคำถาม เนื้อตุ๋นพะโล้อร่อยไหมเด็กสาวพยักหน้ารับอย่างมีความสุขโดยไม่รู้ตัวอร่อยเจ้าค่ะแต่แล้วร่างของเด็กสาวก็แข็งเกร็งขึ้นมาท่านพ่อเคยออกคำสั่งว่าทุกวันให้นางกินเนื้อได้แค่ชิ้นเดียวเท่านั้นดังนั้นนางจึงแซงทำเป็นกินข้าวถ้วยหนึ่งโดยที่ซ่อนเนื้อตุ๋นพะโล้ไว้ข้างในเพื่อที่ว่าตอนกลางคืนจะสามารถกินเนื้อได้อย่างเปิดเผยเด็กสาวหันกลับมาอย่างกระอักกระอ่วนยกชามข้าวว่างเปล่าขึ้นสูงพูดอย่างมีเหตุผล มีแค่ชิ้นเดียวเท่านั้นข้าไม่ได้ทำผิดกฎสักหน่อยชายวัยกลางคนหัวเราะหึ่ๆถามว่า <laughs> ถ้าอย่างนั้นเนื้อตุ๋นพะโล้ที่ซ่อนไว้ก้นชามก็กินไม่ได้สิจะไม่รู้สึกเสียดายหรือเด็กสาวเผยอปากรู้สึกเหมือนถูกฟ้าผ่าหัวพลันหมดอะไรตายอยากชายวัยกลางคนยังสาดเกลือใส่บาดแผล ลูกสาวตัวเองไม่เลิกหากเจ้าไม่ปากมากถามเรื่องหลิวเสี้ยนหยางพ่อก็คงเอาหูไปนาเอาตาไปไร่แล้วเด็กสาวไม่พูดไม่จาค่อยๆกินเนื้อตุ๋นพะโล้คำเล็กๆแค่มองก็รู้แล้วว่าคิดจะทอดเวลาการกินออกไปให้นานที่สุดชายวัยกลางคนกินข้าวอิ่มก็มองไปยังฮูหยินและเด็กหนุ่มที่ยืนอยู่ข้างทานน้ำกล่าวขึ้นว่าหากเด็กคนนี้ยังไม่ก้าวสู่ห้าขอบเขตกลางพ่อก็จะไม่สนว่าเขาเป็นหรือตายต่อให้เขาสู้ห้าขอบเขตกลางแล้วพ่อก็คงแค่ช่วยดูแลครั้งสองครั้งเท่านั้นไม่มีทางสนใจมากเกินเหตุแน่มากสุดก็คง3 ครั้งกระมังโชคและหายนะล้วนไม่ได้เกิดขึ้นมาเองต้องเป็นคนที่ไปแสวงหาพวกมันมาเสมอเด็กสาวกล่าวอย่างขุ่นเคืองใจทำไมถึงจะไม่สนล่ะ น้ำเสียงของชายวัยกลางคนไม่สบอารมณ์ปัญญาชนรับสิทธิ์หรือจอมยุทธรับสิทธิ์ล้วนไม่ได้เลือกเอาจากพวกอันธพาลในยุทธภพไม่ใช่ว่ารับสิทธิ์มาเพราะหวังว่าวันหน้าเมื่อเกิดความขัดแย้งกับคนอื่นจะอาศัยที่ตนมีคนมากกว่าไปทะเลาะหรือไปตีกับคนอื่นได้สืบสาวกันถึงแก่นแล้วในสายตาของข้าอาจารย์ก็ดีศิษย์ก็ช่างล้วนต้องเป็นคนบนเส้นทางเดียวกันแล้วนับประสาอะไรกับที่ตอนนี้หลิวเส้นหยาง ยังไม่ใช่ลูกศิษย์ของข้าสักหน่อยเด็กสาวไม่ได้พูดอะไรชายวัยกลางคนจึงทอดถอนใจ เฮ้ยบุตรสาวโง่เอาแต่ราชวงศ์ต้าหลีที่อยู่ในมุมกันดารแห่งนี้ เจ้ารู้หรือไม่ว่ามีคนมากน้อยเท่าไหร่20 ล้านกว่าคนคนใต้ล่ามากมายขนาดนี้เรื่องยิบย่อยน่าปวดหัวมากมายขนาดนั้นเจ้าดูแลได้ทั่วถึงหรือในอีก60 ปีที่พ่อต้องรับหน้าที่ดูแลเมืองแห่งนี้แทนฉีจิ้งชุนเจ้าเองก็อย่าเอาแต่ทำตัวเหลวไหลเที่ยวเตรไปเรื่อยจงตั้งใจหลอมกระบี่และฝึกกระบี่ให้ดีหาไม่แล้วเมื่อเกิดปัญหาขึ้นมาพ่อควรจะต้องสนหรือไม่สนเจ้าล่ะไม่รอให้ชายวัยกลางคนพูดจบเด็กสาวก็โพล่งออกมาหนึ่งคำไม่ต้องให้ท่านมาสน ประโยคนี้ของนางพูดอย่างมีอานุภาพไม่เป็นรองฝีมือของเซียนกระบี่บางท่านเลยทำเอาชายวัยกลางคนอัดอั้นจนเกือบจะบาดเจ็บภายใน ชายวัยกลางคนอยากจะเขกหัวที่ทึ่มทื่อของบุตรสาวโง่ของตัวเองแรงๆเรื่องของเจ้าพ่อยุ่งไม่ได้หรือเขาพลันรู้สึกกลัดกลุ้มและเศร้าใจเล็กน้อยทันใดนั้นเด็กสาวก็เอ่ยด้วยสีหน้าตกตะลึงเอ๊ะทำไมก้นถ้วยถึงมีเนื้อตุ๋นพะโล้เพิ่มขึ้นอีกชิ้นหนึ่งล่ะ เฮ้อวันนี้ข้ากินครบจำนวนแล้วนี่นะ งั้นยกให้ท่านกินดีไหมท่านพ่อชายวัยกลางคนไม่ต้องหันมามองก็ยังรับรู้ได้ถึงฝีมือการแสดงอันห่วยแตกของเด็กโง่ จึงกล่าวอย่างระอาใจ ช่างเถอะเจ้ากินไปเถอะพ่อจะคิดซะว่าวันนี้เจ้ากินเนื้อตุ๋นพะโล้ไปแค่ชิ้นเดียวเท่านั้นจำไว้ว่าตอนบ่ายตีเหล็กอย่าแอบขี้เกียจอีกคราวนี้ความซาบซึ้งใจของเด็กสาวไม่มีความเสแสร้งแม้แต่น้อยท่านพ่อท่านดีจริงๆ ชายวัยกลางคนโกรธจนกลายเป็นขำ <laughs> เนื้อตุ๋นพะโล้ดีมากกว่าระมังเด็กสาวก้มหน้าผุยข้าวเข้าปากหนึ่งคำแล้วก็เอ่ยเบาๆว่าท่านพ่อก็ดีชายวัยกลางคนหน้าตึงกว่าจะข่มกลั้นเสียงหัวเราะได้ไม่ใช่เรื่องง่ายคิดคิดดูแล้วจะอย่างไรซะนี่ก็เป็นลูกสาวแท้ๆของตัวเองข้างหูของเขาพลันมีเสียงหนึ่งดังขึ้นท่านพ่อคืนนี้ยังกินอีกชิ้นได้ไหม2 ชิ้น3 ชิ้นไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ถูกไหมท่านพ่อท่านไม่ตอบก็แสดงว่าตกลงแล้วนะประโยคสุดท้ายนั่นนางเพิ่งจะพูดออกมาตอนที่วิ่งห่างไปไกลมากแล้วชายวัยกลางคนคลึงขมับซิ่วซิ่วของข้าเรื่องกินเรื่องใหญ่จริงๆหลังจากเฉินผิงอันเอาจดหมายไปส่งเสร็จแล้วก็ซื้ออาหารเช้าชุดหนึ่งไปส่งให้กับแม่นางหนิง ที่ตรอกหนีผิงจากนั้นก็เริ่มต้มยาอย่างคล่องแคล่ววันนี้หนิงเหยาสวมชุดกระโปรงยาวสีเขียวเข้มตัวใหม่ดูคล่องแคล่วปราดเปรียวเดิมทีหน้าตาของนางก็องอาจมีชีวิตชีวาอยู่แล้วพอสวมชุดนี้บวกกับที่เอวห้อยดาบยาวเมื่อเทียบกับลูกหลานตระกูลร่ำรวยบนถนนฝูลุยและตรอกเถาเย่แล้วนางก็มีแต่จะยิ่งดูสูงส่งมากกว่าหนิงเหยาลังเลเล็กน้อยเอาแค่ตอนนี้หากเจ้าอยากจะศึกษาตำราเขย่าขุนเขาเล่มนั้นจริงๆก่อนหน้าที่จะเรียนท่าหมัดเจ้าต้องทำ3เรื่องให้ได้เสียก่อนยืนนิ่งเดินนิ่งและนอนนิ่งวงเล็บนิ่งในที่นี้คือนิ่งเหมือนเสาที่ปักลงบนดินคล้ายกับท่าทางของการรำมวยไทเก๊กข้อสุดท้ายค่อนข้างพิถีพิถันในเรื่องของการศึกษากระแสการไหลเวียนและการตกตะกอนของลมปราณในช่องโพรงทั่วร่างยากที่จะใช้คำพูดมาอธิบายได้ยังไม่ต้องพูดถึงมันก่อนก็แล้วกันแต่สองเรื่องแรกไม่จำเป็นต้องพิจารณาถึงพรสวรรค์และฐานกระดูกเท่าไหร่เจ้าแค่ทำตามท่าที่วาดไว้ในตำราหมัดให้ได้อย่างถูกต้องก็พอเมื่อยืนหยัดนานวันเข้าย่อมต้องมีประโยชน์ ต่อให้จะไม่สามารถช่วยให้เจ้าก้าวเดินบนวิถีแห่งวรยุทธ์ได้อย่างเป็นทางการแต่ผลประโยชน์ในการทำให้ร่างกายและจิตวิญญาณแข็งแกร่งรวมถึงช่วยให้อายุยืนก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้เสียเลย เฉินผิงอันบอกให้รู้ถึงความคิดของตัวเองฝึกเดินนิ่งอยู่ในธารน้ำก็ได้เหมือนกันใช่ไหมหนิงเหยาพยักหน้ารับแน่นอนว่า ต้องเริ่มจากฝึกในน้ำเท่าหัวเข่า แล้วก็เท่าเอวสุดท้ายเท่าลำคอเฉินผิงอันเอ่ยถามไปตามคำพูดที่นางทิ้งไว้สุดท้ายไม่ใช่ว่าต้องอยู่ในน้ำทั้งร่างเหรือหนิงเหยายิ้มเย็นๆทำไมเจ้าอยากฝึกกลั้นลมหายใจใต้น้ำสุดท้ายฝึกจนกลายเป็นเต่าพันปีตะภาพหมื่นปีตัวหนึ่งหรือไง เฉินผิงอันขุ่นเคืองใจจึงไม่ตอบกลับหนิงเหยาครุ่นคิดมาข้าจะแสดงให้เจ้าดูการเดินนิ่งตั้งใจดูให้ดีล่ะหนิงเหยาให้เฉินผิงอันย้ายโต๊ะออกจากนั้นก็เดินออกไป6 ก้าวฝีเท้าคือ3 ก้าวเล็ก3 ก้าวใหญ่ก้าวสุดท้ายเท้าของนางกระทืบลงไปอย่างแรงทำเอาพื้นดินในห้องส่งเสียงสะเทือนอื้ออึงเด็กสาวสาธิตรวดเดียวจบมองดูเหมือนง่ายดายดังเมฆเคลื่อนคล้อยกระแสน้ำไหลแต่แท้จริงแล้วกลับให้ความรู้สึกบางอย่างที่บอกไม่ได้ชัดเจนแก่เด็กหนุ่มรองเท้าแตะ เหมือนน้ำตกที่พุ่งจากที่สูงลงที่ต่ำสมเหตุสมผลทั้งยังซุกซ่อนพละกำลังที่มากมหาศาลเอาไว้แล้วก็เหมือนใบไม้ที่ล่องปลิวหมุนคว้างอยู่บนผิวน้ำไปตามใจปรารถนาอ่อนโยนอย่างถึงที่สุดทุกอย่างล้วนถูกต้องไปหมดเฉินผิงอันแค่รู้ว่ามันคืออะไรแต่กลับไม่รู้ว่าทำไมมองสีหน้าที่เลื่อนลอยของเด็กหนุ่มหนิงเหยาจึงย้อนกลับไปตำแหน่งเดิมแล้วแสดงให้ดูอีกหนึ่งรอบพอยืนได้มั่นคงหนิงเหยาก็หันมาถามดูเข้าใจหรือยังมาลองทำบ้างไหมเฉินผิงอันสูดลมหายใจเข้าลึกหนึ่งครั้งแล้วก็ลองทำตามหนึ่งรอบร่างของเขาส่ายไปส่ายมาเหมือนผีขี้เหล้าที่เมาแอเฉินผิงอันยืนอยู่ที่เดิมเกาหัว เห็นได้ชัดว่าแม้แต่ตัวเขาเองก็ยังรู้สึกว่าไม่ได้ความหนิงเหยาสีหน้าดำมืดตวาดเสียงหนักเอาอีกรอบ หลังจากทำไปได้3 รอบเฉินผิงอันก็พอจะดีขึ้นบ้างแต่สีหน้าของหนิงเหยากลับมืดคลึ้มเหมือนอากาศก่อนฝนหาใหญ่จะเทลงมานางไม่อาจจะจินตนาการได้เลยว่าทำไมบนโลกใบนี้ถึงได้มีคนโง่ที่ไม่มีแววฉลาดในการฝึกยุทธพรสวรรค์ย่ำแย่ขนาดเฉินผิงอันได้ช่วยไม่ได้นับแต่เด็กมาหนิงเหยาก็คือคนที่ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของวิถีกระบี่ชาติกำเนิดฐานกระดูกพรสวรรค์สายตาล้วนเป็นเช่นนี้ ดังนั้นเด็กสาวจึงไม่อาจเข้าใจได้เลยว่าพวกคนที่อยู่ตีนเขาซึ่งห่างจากนางไป 108,000 ลี้เดินขึ้นมาทีละก้าวทีละก้าวได้อย่างไร แล้วยิ่งไม่เข้าใจว่าเหตุใดคนเหล่านั้น ถึงได้เดินโซซัดโซเซกันนัก สุดท้ายเด็กสาวจนปัญญา กลัวว่าเดี๋ยวตนทนไม่ไหวจะชักดาบออกมาฟันคน จึงตบไหล่ของเด็กหนุ่มรองเท้าแตะแล้วก็ฝืนปลอบใจไปว่า เฉินผิงอันอ่านหนังสือร้อยรอบย่อมเข้าใจความหมายได้เอง การฝึกยุทธก็มีหลักการเดียวกัน ฝึกหมัดหลายหมื่นครั้ง ยังไม่อาจกระจ่างแจ้ง ถ้าอย่างนั้นก็หลายแสนหมัด1 ล้านหมัด เจ้าไปเก็บก้อนหินของเจ้าเถอะ นกที่โง่งุ่มง่ามก็ต้องหัดบินก่อนใคร อย่าได้หมดอะไรตายอยากเลย ค่อยเป็นค่อยไป ลองฝึกเดินนิ่งจากในลำธารหลายๆรอบก็แล้วกัน เฉินผิงอันคิดตามก็รู้สึกว่าคือหลักการนี้จริงๆ ก่อนหน้านี้เคยได้ยินซ่งจีซินพูดประโยคหนึ่งที่มีความหมายพอๆกับอ่านหนังสือร้อยรอบของแม่นางหนิง นั่นคืออ่านตำราพังหมื่นเล่ม เขียนหนังสือดุจมีเทพช่วย แต่เด็กหนุ่มรู้สึกว่าประโยคที่มีเหตุผลมากยิ่งกว่าก็คือที่แม่นางหนิงบอกว่าหลายหมื่นไม่พอก็หลายแสน หลายแสนไม่พอก็ฝึกสักล้านครั้งไปเลย เฉินผิงอันวิ่งออกไปจากตรอกหนีผิงด้วยรอยยิ้ม ท่องไปตลอดทางว่าสามเล็กสามใหญ่ เดินด้วยท่วงท่าเลียนแบบหนิงเหยาอย่างที่ตัวเองจำได้ ในใจของเด็กหนุ่มรองเท้าแตะบอกความจริงกับตัวเองว่า หลังจากที่ฝึก1 ล้านครั้งแล้ว บางทีอาจจะฝึกท่าหมัดเล็กๆได้สักท่า ดังนั้นจุดเริ่มต้นของการฝึกหมัดจากตำราเขย่าขุนเขานี้ก็คือ1 ล้านครั้ง หลังจากนั้นเขาเฉินผิงอันถึงจะมีคุณสมบัติไปพูดถึงเรื่องอื่น หนิงเหยานั่งอยู่บนธรณีประตูเพียงลำพังพึมพำกับตัวเองว่า เหตุใดถึงรู้สึกเหมือนตัวเองเพิ่งขุดหลุมใหญ่เท่าฟ้า ไอ้หมอนั่นจะปีนขึ้นมาได้หรือ เปล่าเปล่าเปล่า